อ่ะ
อ๋อไม่กะปิ
มีอย่างพ่อนะมีอย่างพ่อก็อย่างก็โฆษณาโฆษณาแล้ว
มี มีแกงหอยเจ้าผัดเผ็ดหมูป่าลาบแล้วก็แกงหยวกเจ้า
แกงเจ้า โอ้โห ครับถุงเดือนนะครับ โอ้ มาอุดหนุนกันหน่อยเนอะอ่ะเชิญชวนที่ไหนวะที่ไหนก็
เชิญชวนมามาแวะซื้อเลยเจ้า
กัด
กาดพุธหน้าวัดล้อมแหลดเจ้า
เจ้าโอ้โหทำเองกับมือใช่ไหม
จ้า
อร่อยแน่นอนยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
ยกนิ้ว
จืดนี
yes
่ ดูลำบะลำขอป้าเป็นเคี้ยวนมดับนมดับ
กะหรี่ปั๊บ
เหรอโอ้ยรักสุขภาพด้วยกินอะโวคาโดเปิงแล้วผิวเนียนดูหน้าดีได้เลยเลิศ <laughs> มีปลาโคปลาเค็มด้วยครับพี่น้องจ๋าภาพบรรยากาศนี่วัดล้อมแรดนี่พี่น้องจ๋างามงามอำเภอเถินสุดยอดมีกุ้งมีเกิ้งปะโถพอแล้ว นี่ไส้อั่วปะโถ นี่เหมาะขนาดเนี่ยคนสวยแม่ค้าคนงามว้ายิ้มฮัลโหลนี่อ่านี่เจ้า
มีตำกุ้งจ้า
จ้า
ยอดม่วงจากบอน
โอ้ยอดมะม่วงนะจ๊ะโอ้ย
อันนี้พวกบอนจ้า
คั่วบอลนะจ๊ะตามนั้นโอ้แล้วนี่ขายอะไรนะเนี่ย
ผลไม้ป่ามะนะ
มะนะอ๋อมะนะมะนะมานะทำมาหากินมานะบ่นไปไปอย่างเงี้ยนะตามนั้นโอ้โหมีอะไรอย่างเนี้ยเปิ้ลท้องอย่างเนี้ย
เห็ดหิน
ฮะ
เห็ดหิน
เห็ดหินเลิศโอ้โห
ดีนะ
จ๋า อย่าไปอย่าไปยืดอย่าไปยืดมันก่อนถ้ามันจะหินเลยนะยุ่งนะอ๋อ เห็ดหินโอ้โห มีผำด้วยโอ้โหอันนี้นะผำนี่ใช่ไหมเนี่ย
เตา
เตาเหรอเรียกไม่ถูกอีกแล้วถูกผิดทายผิดตลอด <laughs> จ้าเตานะจ๊ะโอ้โหกองเบอะกองเบอนี่โอ้โหเพิ่นต้องกินกับปู
ป่าก็มี
โน่นโอ้อะไรเนี่ย
ผลไม้ป่า
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ตับเต่า
เต่าเต่าเต่าเลยเหรอโอ้ อยากกินตับน้องจังเลยตับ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 หวานนะจ๊ะตามนั้นจ้าโอ้ จ้าเสียงหวานคนเธอนี่งามแต่แต่เนาะ มวน <laughs> คนเฝ้าประตูนี่ขางแท้ๆโอ้ลายครามอะไรคราม น้องจ๋า เลิศ สุดยอด